เราจะไปเก็บทานเก็บหอยทางพุ่นเออแล้วยิ้ม
มองมาเห็นมันเหมือนร้องอะไรกันวะ
ไป ไปออกไป
เฮ้ยเพื่อนเรานี่ว่าวิ่ง
โอเคโอเคโอเค
มาไปเก็บหน่อไม้ข้างหน้าโอ้ยมื้อนี้หน่อไม้หลายแห้งเฮ็ดปวกมาเลย เฮ็ดปวกก็รอแล้วอุ้ยมันมันมัน
เฮ้ยออกไป
เฮ้ย
โอเค ไปไปเห็นด้วยหนักด้วยมองเป็นห่วงเพื่อนด้วย ไปไปเขียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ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  โอ้มันเกิดอีหยังขึ้นแล้วก็มาปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นลูกอ่ามันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
หนู หนูฮะ
มันทิ้งหนูไปแล้ว มันไปแล้วหาผู้ใหม่
อ่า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 
แต่จะเข้าเนี่ยพ่อก็ตบ
ให้หนูแน่
ใช่
เลย
งั้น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 พ่อพ่อมาอยู่ตรงนี้จะได้ไม่บังโอเค
ต้องซุดไหม ต้องซุดไหม
ไม่ไม่
น้องต้องซุดไหม
ไม่ต้องซุดก็ได้
อ่ะโอเค
อ่าแบบ เออ
เกิบหนูยังเอามาอยู่ไหมนี่
เกือบใส่อยู่มั้ย
เพราะว่ามันหลุดตั้งแต่นู่นแล้วนะ
อ่า
หลุดตั้งหลุดตั้งแต่ต้นฉีดน้ำน่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าไม่แต่ว่าไม่รู้สึกเท่าไหร่ไม่รู้สึก
ไม่ต้องไม่ต้อง เพื่อนเก็บมาให้แล้ว
อ่าเก็บมามาใส่เอาหน้าปากซอย
เพราะเพื่อนน่ารักที่สุด
เพื่อน
เพื่อนเป็นนักสู้ยิ่งกว่า
สู้พันข้าวเหนียว
เพื่อนไปให้ นี่
แล้วแล้วแล้ว
เพื่อนยังอยู่อยู่เลย
ต้องแสดงเพลงเดียวกับเพื่อนเขาด้วยนะแสดงกับบ้านอีกนะเนี่ยเออ
อ่า ใช่
โอเคไฟมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะจัดไฟ โอเคอันนี้ติดได้ยังไหม
ก็เอา เสื้อตัวนี้มันเข้าฉากก็ชุดนี้แหละถ่ายภาพนิ่งให้พี่บุ๋มถ่ายภาพนิ่งก่อนชุดตัวนี้
ได้
เป็นเสื้อเข้าฉากนะ
เดี๋ยวพี่เอาแค่แป๊บนึง กล้อง
เลี้ยงวัวป่ะป่ะ
ไม่ออก and action เปิมเปิมเปิมเอาสร้อยปั๊บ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  ปั๊บเดินมาปึ๊บปึ๊บแล้วก็เล่นเกมเล่นเกมไปปึ๊บปึ๊บเห็นสร้อยปั๊บ ไม่รู้ละเอาสร้อยลง
ให้หนูเหรอ
ใช่อ่าปึ๊บเอาสร้อยใส่สร้อยใส่เลยปึ๊บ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 
หันหูมา <chuckles> อืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บใส่ไปใส่ไปใส่ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นใส่หลอกๆไม่ติดก็ไม่เป็นไรปึ๊บ
อืม
ขอบคุณนะหอมแก้มไปหนึ่งที ปึ๊บกอด
นี่
ดีใจ โอเคเผื่อไว้อีกทีนึงประมาณนี้ทีนี้ขอกระชับขึ้นเร็วขึ้นแต่ว่า ให้ได้อารมณ์
ให้หนูเหรอ
ชอบไหม
ใส่ให้หน่อยจ้ะ
ไป ปั๊บปั๊บปั๊บไป
ให้หนูเหรอ
ไอ้ใส่ให้เนี่ย โอเค
ทำไมขำอ่ะ
อ่า
ทำไมขำอ่ะ
โอเค อ่ะโอเคทีนี้เดี๋ยวต่อไปเป็น
นี่มันเหมือนเป็นน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ
อืม
มัน
ครับ
ตอนนั้นมันยุบมันนั้นมันขึ้นมาอีก
ครับ
อ๋อ
มันเหมือน
น้ำออกนี่มันใช่ไหมครับ
เหมือน น้ำทะเลเลยอ่ะ
อืม
น้ำขึ้นน้ำลง มันน่าจะยุบไปแห้งมันน่าจะขึ้นมาอีกไม่รู้น้ำตามบ้านมันไหลมาบ้าง
<laughs>
มันซึมมา
ตามบ้าน
ซึมมาได้
หรือว่ามันเป็นน้ำ
ตอนนี้เริ่มซึมเยอะ
หรือว่ามันเป็นน้ำผุด
ไม่รู้
มันก็จะอยู่ใต้น้ำใต้ดินขึ้นมา
เมื่อกี้ฉากหอมกันแก้มหอมไหมคะ แก้มแก้มแก้มพระเอกหอมปะ
หอม
หอมเหรอ แล้วแก้มนางเอกหอมไหม
เจออยากได้
หอม
เหรอ
เจออยากได้
จะอยากได้
อยากได้อยากได้
อยากได้ก็ไปเด็ดเอา
กี่ดอกก็เด็ดเอา
หอมชอบมะม่วงเนี่ยตอนเนี้ยอยากกินมะม่วงเลย
เอาเอาก้อนหินโยนลงเนี่ยลงตรงนี้นะครับพี่
มะม่วงอ่อนเหรอ
Action ยิ้ม โอเค
โอเคแปลว่า
ได้เดี๋ยวต่อไปมีฉากอะไรอีกที่ ปึ้มปึ้ม โอเคไปไปไปหันฉีดไปไปแล้วก็ลงไปนู่นอ่าดีไปอยู่อยู่ตรงหมาปั๊บหมุนไปหมุนไปฉีดนี่แน่นี่แน่ไปหมุนหมุนหมุน
นั่นไงนั่นไงหมุนไปนู่นไง
ดีดีไป ปึ๊บปึ๊บเอามาปีนลงแล้วโอบกอดปึ้มปึ้มปึ้ม จะเออเอาวางลงวางลง
อย่ามาใส่กล้องเอาประหันไปนู่น
หอมไป หอมไปอีกที เอ
<laughs> อีกแล้วใช่ไหม
จุ๊บไปหนึ่งทีอีกทีทีนะโอเคไปเอาลงให้น้อง เอาเทียบหน่อยอ่ะมากอดกันวิ่งมากอดกันปึ๊บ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 
มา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 
หอมไปเอามือวางลงวางน้ำลงหอมไป เย้หอมหอมทีนึง ชื่นใจมีความสุขจริงๆเลย ครับโอเคหลบร่มไป โอ้กัดอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ อ๋อน้อยงั้นขอเยอะกว่านี้หน่อยมันมันรู้สึกว่ากัดมันมันเท่า
มีหรือ
เท่าแล้วเดินออกไปทางซ้ายมือตัวเองอย่ามองกล้อง
บ่มี มันบ่มี โดยมีอยู่
นี่ ยังเบา
เพราะว่าเขาหอมกันอยู่ต้น
ออกไปอีกทีนึงพร้อม
ตาลนั่น ตากหนึ่ง
เออไป มา อีกทีนึงมีรถถ่ายไปถ่ายไปกล้อง หอมโชว์เลย ผู้หญิงหอมไป แล้วไงอ่ะ อืม ฉันขอ ไปหอมแก้มไป ไปอีกทีนึงประมาณนี้ลูกมา พวกตัวเขาเล่นดีใช่ปะไป เออพวกตัวเล่นดีใช่ปะไป
รอรถคิว
เออ แบบ
เกือบหอมไป
นึกถึงอดีต โอเคอีกที